ตำเครื่องก่อน ตำเครื่องก่อนเด้อ ครกใหญ่ตำบ่ไหว ครกหินสากกะหักแล้ว ก็ไปทุบน้ำแข็ง หมากหุ่งมีแต่ลืม ได้ซื้อคือเก่า ขนาดเต็มต้นอยู่ อืม ว่ากัน ขัว คั่วให้แห้ง แกงใส่ บักหุ่ง แกงใส่มะละกอ แกงเด้อ ไม่ใช่ผัด ผัดก่อนละวะ ค่อยเอามาใส่น้ำปลาร้า รวนให้มันแห้ง ให้มันแห้งๆค่อยมาเหยาะเหยาะน้ำ ให้มันแห้งก่อน ใส่ ใส่ลงไปน้ำ เดี๋ยวพอเจาะ หมดละ ใส่ ใส่ผักมะละกอ แกงส้ม ทีนี้ก็ปิดฝาให้มันเดือดก่อน งุ้มไว้งุ้มไว้ งุ้มไว้ก่อน นัว นัวแล้ว รอต้นหอม ใบแมงลัก หรือคุณ คุณตู หรือว่าผักคุณตู่ค่ะ โอ้โหเอาปิดไว้ก่อน ปิดไว้แป๊บ เปิด แต่หม้อน้อยๆจั่งซี้ก็กินบ่เบิดเดะนี่ หุงข้าวมื้อละถ้วยน้อย แต่ปานนั้นก็กินบ่เบิด สามคาบ เช้า เออ เว็น ตอนเที่ยงบ่กิน เทใส่ แล้วก็จะรอเฮ็ดน้ำพริกคือเก่า ขาดน้ำพริกบ่ได้ น้ำพริกเป็นหลัก อันนี้คือ ใส่ให้มัน ส่วนใหญ่สิเฮ็ดสองอย่างเนาะ ส่วนใหญ่จะทำสองอย่าง อันสามอย่างนี่เฮ็ดได้ แต่กิน อิ่มอะแลด ทำสามอย่างก็คือรับรอง กินเสียของ กินนิดเดียว อืม ทำสองอย่างพอ แล้วสิเฮ็ดน้ำพริกต่อ แล้วก็จะมีน้ำพริกอยู่ คือบ่ใส่ ไม่ใส่เกลือ ไม่ใส่ ไม่ใส่น้ำปลานะคะ เพราะว่ามันนัวในตัวแล้ว หมักไว้แล้วเครื่องตัวไก่ หมักไว้เรียบร้อย สลัด สิทอดหมูทอด หยังให้หลานก็บัด ทำน้ำพริกหมูแล้วก็ทอดหมู สามคือเก่าแต่โอ้ยอันสามให้หลาน ทำให้ไอ้นี่ก่อน กดบัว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 อยู่ เสร็จแล้ว อ่า ตักออก กินข้าวหม้อบ่ได้ อืม บัตเทอร์หม้อน้อยๆเกือบเต็มถ้วย มันบ่น้อยซะแล้วแม่ คุณแม่ขา